แล้วปลิ้งน้ำแล้วก็ทำน้ำปลา น้ำปลานี่ใส่พริกซอสบีปีนั่น ไงแล้วหัวเทียมหัวหอมใส่บักนาวหลายๆ มันจะเป็นน้ำจิ้ม แล้วก็ลวกงูเขียวนะก็ต้องถอดถกหนังดอก จุ่มโอ้ยแสบอีหลีเนี่ย เอองางหรือข่างคกอ่อนแล้ว อันนี้กินได้เพ่ กูเวียดนามลูกเกียดตดลื่นตัวคำตัวคำ
ลำจะนำนังกินลูกไก่ดิบอยู่ไม่ได้ว่า แม่มกูทนไม่ได้ก็พีกกัน
อ๋อ
เฮ้ยกินดีเหมือนกันเลยมีประโยชน์ มันกินต่างคนนั่นนะ
เฮ้ยจ้ะ จักโกกระยาหมก
นี่ปันปลื้อน้องจิตารีเราไม่บายใจว่าปันปลื้อหน้าตามองนี่
ทอง
ครับ
รักแรกพบมันเป็นไงบ้างพี่
รักแรกพบมันเร่ร่วนรุนแรงร้ายกว่าโรคเรือนแรงว่าเมาสุรา
ก็ต้องเลื่อนไงเมื่อเจ้าวัน
ชาววันไหน
เจ้าวันเรานี่นะเจ้าวันผายชอตนี่นะ
หลักแรกพบนี่มันหลับลาวมันทำให้เราเมาแรงว่าเมาสุรา ทำไมให้มันจิตใจมันเล่ร่วน <laughs> นั่นเลยครับ นี่ผมรู้ดีว่าน้องจิตารีนี่รักน้องสิ้นเรื่องซัก
ใช่ค่ะ ฉันบอกตรงไปตรงมาว่าฉันเปิดใจเลยสำหรับพี่สินเรืองศักดิ์เรานะอยู่ใกล้กัน รู้จัก จิตใจกันแล้วนะรู้ใจกันหมดแล้ว นะแต่ว่าฉันน่ะหลงรักเขาแต่เขาน่ะไม่รู้รักเราบ้างหรือเปล่า คงจะหลงรักเขาครั้งเดียวละมั้ง อืมรักเขาครั้งเดียวเนี่ยมันเหี่ยวแห้งหลายนะ มันไม่สบายเท่าที่ควรนะอืม โอ้ยคอยสงสารเจ้าหลายหลาย รักเขาหยังเขาบ่รักเราตอบนี่เขาจะทำหยังเนี่ย เรา น้องจิตอาลี่นี่จะเห็นหยังนะครับ คือว่าได้ข่าวว่าวันนี้พี่สินเรืองศักดิ์ เขากราบเท้าลาพ่อแม่ เขาจะจากเราไปเสียแล้วก็ทอง
เอา อีไปหน่อย
ก็ไปสืบประวัติของเขาสืบพ่อแม่ของเขาสิ
เอาเร็วตึงน้องจิตตอนเรือ
ฉันจะตามพี่ไปตามพี่สินไปเดี๋ยวนี้เลยอะ
ไปลักทาง
ค่ะ
ไปกวางหน้าต่อเดียว
ค่ะ ทองไปด้วย
ผมไปกัน
ค่ะ
ไม่ตู้กันเหนื่อยฮัน บาดีตายอง มันหนังก็ปลากัดกับกูหันไปเลยป้าชุบตอนมึงกินนี่แล้วยันแม่ ป้าชุบไม่พริมไม่เรากูมาจากกูได้มาพบเราดำใจง่ายกูแจกน้ำท่วมเลย ซามันจะนอกที่นี่ ปาดบ้าไปเรียมหนังก็ปลากัดกูโอ้เว้ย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 วันไปเล่มหนังเขียวย่างอย่างอย่างย่าง อย่างเลือดตอนนึง มันว่ามันว่าป้าชุบกู
คือไม่มันนะแกงทุกแกงอยู่แก่ป้ามึงต่างพี่ พอกินเสร็จแล้วกวาดกลัวก็กวาดอะไรป้าไว้นั้น เจ็ดป้าก็เจ็ดแก่ปืนนั้น เจ็ดน้ำแข็งก็เจ็ดแก่ป้าปืนนั้น ของมันยังถูกรอดนั้นต่างเป็ดต่างมันต่างว่านต่างหอม ต่างปังอยู่แก่ป้ามึงเพ่เลย มันทำให้ชวนกินไปได้หรอ อืม ปลาซุปเปอร์ทองนี่มันมันแซ่บหลายเอาแรก อ่านี่ก็ได้แรงก็ไปเหนื่อยแล้วหนังแรงเรากินแรงกันได้คำ ไอ้นั่นต้มก็ไปนั่นไอ้นั่นแกงก็ไปนั่นแล้วกูหนังหนังควังไม่จันกินที่กูอิ่มไม่ใช่ใช่
ไม่รู้อิ่มเพื่อไม่กินที่
เวลามันแรงแรงเวลาเรายากเราไปมึกน้ำก็ได้จ้ะ ไอ้มันรู้ว่าไม่อิ่มไปดิ <laughs> อืม
เราไปกันเถอะพี่ไปไหน ตามพี่สินไปสิ นั่งคุยอยู่นานไม่ได้เดี๋ยวก็ไปไกลเดี๋ยวตามไม่ทันอืมถ้าแบบนั้นก็ไปครับผมไปกัน
ค่ะ
มาคิดไปตั้งใจไอ้นี่ตอนนี้ใจจะมานี่นี่นะทองนะครับ มากลัวว่าพิษสิ้นปีจะตัดขาด พี่สิ้นเออพี่ไม่ปรารถนา ไม่ต้องเริ่มปี เราก็คลีคลาไปลักนาสิ้นใจไปทุกปีที่ตายวัง ออกไปกันแล้วที่ตายวังสา มองกันเศร้า เดินลอกลอก ตามไรดอกธุระไรเรีย ธุระสำคัญตามไม่ทันผ่านเลยพี่เอ้ยพี่ไปพี่ลืมไรละชาย กองสำรับพี่ดับทุกสิ่ง กวางน้องยิ่งนี่ลืมไรใจอาย กองสำรับพี่ดับติดกับกายเงินทองของใจพี่ไม่ต้องการ น้องพูดไม่ออกใครจะบอกบัดซี่ฮันแลพี่ทำปากรีว่านวาน นึกตาพี่ใจนะพี่นะพี่นึกง่ายนานนานนึกเตอะ นึกเตอะพี่สิ้นเราเคยกินเคยอยู่ ฟังคำเศร้าสิ้นใจเบาใจเปรี้ยวยืนมองเลี้ยวนึกบัดซี่รีโน ไม่ลืมความดีกับตัวพี่เคยอยู่ไม่กี่วันพี่จางกลับมา ลืมไรละพี่ ลืมไรละพี่นะนะนะลืมไรก็ไม่รู้ ลืมแกงงูพี่กรอบอยู่บนปลานั่นแหละ
เออลงท้องแดกกันแน่จัดนั้น
ไม่เข้าใจกับพูดไรบ้าบ้าน้องพูดดีแต่คนนี้พูดปาน คิดแลไงแน่พี่คิดแลสิ อ๋อ กินข้าวมื้อนี้น้องนะพี่ลืมจี้เนื้ออยู่เลยเอาไปนุ่มแรก เป็นกลางกว้างกอนี่พูดลารำคาญหนาวนานฉันนี่ชอบจี้ ก้อยกาก้อยแข็งไม่แข็งกินได้เกี่ยวทั้งเปลือก
กูแซ่เบือกไอ้มี หอยคงหอยขาวลิบเราควาที่มันดีที่ประทอดอยากทางเรือน ไอ้ทอดอยากมาทางเรือนหอยคงหอยขาวลิบเราควาที่มันดี ทอดมันดีเปลือกเลนมาทอดเลยน้อยคำเออนา
ไอ้ไรอ่ะหน่อยนู่ อืม มันนี่ว่าบอสแต่ว่าไม่เป็นมึงมากับชวดตัวเร็วละเนาะ
ให้คอยนุกบางเด้อ เป็นทุกข์นี่มันบ่มีความสบายใจ แม้คนที่มีความสุขนี่รู้สึกว่ามันอายุยืน แม้เนี่ยคนมีความสุข <laughs> ไม่รู้อะไรความสุขความสุข อืม ร้อยจริงไงอ้ำนี่กู นั่นจังไม่พอไหมอ้ำอ้าว ว่าไง แม่ผัว ไม่ดีหรือแม่ผัว ไม่พี่พี่เมีย <laughs>
ไร
พี่เมียแม่แม่ผัวไม่ไหวได้ อืมให้ลาประวัติมึงให้กูฟังที่บางอำ
คอยในลือสือว่า บักคำน้อย บักคำน้อย ตัวของคอยอยู่ขอนแก่น หล่อบ่เล่นบ่มีเมียมาคลอเคลียมายามหนาว ฟังคอยสิเว้า คอยสิเล่าให้ควังเด้อ ให้ควังเด้อ ควังเด้อควังนี่ควังก่อนเด้อเจ้าคอยสิเล่าชีวิตของคอยตัวขาน้อยนี่มีคำแท้ๆที่พ่ออีแม่ก็ของคอยเขาบ่มีตัวขานี่ก็เลยออกจากบ้านเที่ยวซุ่มซ่านนี่เฮ็ดงานหลายๆเกิดเป็นไส้นี่บ่ต้องกลัวคอยพาตัวและแมาอยู่เมืองใต้โปรดจงได้สงสารคอยแน่โชคดีเธอก็มาพบเขาแล้วหัวใจแป้วของคอยหลายๆคนมากมายมาไหว้หลวงพ่อคอยนี่รอเดินทานสันเสร็จตอนแกงป่าซ่อนพร้อมกับทางบอนลูกเนื้ออ่อนนี่แกงที่หัวคาบักมะละนี่แกงขับเนื้อควายเนื้อโค
เท่านั้น นะ ไอ้ไรอ่ะ บักมาลาแกงกับไปได้เนื้อควายเหรอ แม่นบักมาลานี่แกงกับเนื้อควาย เนื้อควายไอ้ไปเรื่อยมาจากแกงกับวัวควายกูชักตึงกันแต่ อืม พูดถึงเนื้อควายนี่นะ เฮาแกงที่แกงที่นี่ใส่บักเผาแม่นนะแกงแกงที่ต้องได้เปล่าแหละ นั่นแน่หนอดลูกมันเนียง บักเนียงบักเนียงมันนี่คนหญิงเขาห้ามกิน ใส่มินฮีหลายอ๋อ ใครบอกมึงหลายเนี่ยเมียผู้ใหญ่เฉมบอกอ๋อ <laughs> มันหนองมุดมาตบผู้ลุดเล่มหรือไปแล้ว แต่แรกไม่เข้าเหลืองอืม
เอ็ด ดี นี่เธอเธอตามพี่มาทำไมเหรอ
หืม
ไหนพี่ลองคิดดูให้ดีสิพี่สิน พี่ลืมอะไรไปบ้าง พี่จะไปซะแล้วอ่ะ ก็พี่ไม่ได้ลืมอะไรเนี่ยฮะ ของทุกสิ่งทุกอย่างนาฬิกาสร้อยแหวนเนี่ยพี่พี่ไม่ลืมแล้วเอามาหมดเลย ยังค่ะ ของที่พี่ลืมเอาไว้ยังมีค่ะ เอ๊ะอะไรกันนะ ลืมอะไรเหรอเนย
อืม ก็ย่างผมย่างไว้ชิ้นหนึ่งไก่บนปลา
เอาละของกินนู่นแหละ แปลกจริงๆ กอกอกไม่นี่จ๊ะพี่ไม่ลืมอะไรอ่ะ
หืม
โทษ <coughs> พี่ลืมแน่นึกดูให้ดีที่จ๊ะ เธอพูดแบบนี้พี่ไม่เข้าใจจริงๆนะดี เพราะทุกสิ่งทุกอย่างพี่เก็บมาหมดแล้ว แล้วเธอหาว่าพี่ลืมอีก เอาอย่างนี้นะดีนะเรามาพูดตรงไปตรงมากันดีกว่านะ ไอ้การที่เธอว่าเธอว่าพี่ลืมอ่ะ พี่อยากรู้เหลือเกินว่าพี่ลืมอะไร
หืม
หืมดีจ๊ะ อืม ลืมอะไรเหรอน้อง
ไม่แน่ ยิ้มหีแม่มึง
อ่อนแล้ว เรายิ้มมันก็บายใจเลย
บักทองนี่กวนหน้าถีบนี่บักทองบักทอง ยิ้มหย่อหัวหล่อนี่เขาหาว่ามันหย่อเย้ย หย่อเย้ยไว้นะ ฟังยาไอ้บักคำนี้แรงดาว ลักเอาเองแน่คอยว่านี่บางที่คอยว่าถูกคอยว่าผิด นะช่วยนึกนึกให้คอยบังเอาพูดเอาเองนึกเอาเองนะคนอื่นนึกให้โต๊ะเพื่อ อืม
เออ ไหนพี่ลืมอะไรเลยจ๊ะ
อืม
ก็ลืมเออลืมน้องดีไงล่ะ
อ้าว
พี่จะลืมได้ยังไงคนดีเป็นน้องสาวของพี่เนี่ย
ไม่เอา รีไม่ชอบ ไม่ชอบเป็นน้องสาวหรอก ไม่ชอบเป็นน้องสาว
เอ๊ะ แล้วรีชอบเป็นอะไรอ่ะ
หืม เป็นแม่ ไม่เอา เป็นยา
อืมน้องรีย้อนว่าน้องชิ้นลุยเป็นยา
เฮ้ยเป็นไงได้เป็นทวด เป็นลูกไม่เอา
น้องรีไม่เอาทั้งนั้นน่ะ เอา ไม่เอาทั้งนั้นละรีชอบจะให้พี่เรียกอะไรอ่ะฮะ
เป็นไงนั่นเนี่ย
เป็นอะไรอ่ะ
เครื่องแช่ง
อะไรเครื่องแข็งอ่ะ
ฮะ <laughs> บักเงยว่าวถูกแล้ว เป็นเครื่องแสงเครื่องแสงในม้วนไหล โอ้ย ถูกใจคอยหลายหลายเด้อ เครื่องแสงนี่ไหนแรงเอาแล่ ไหนแรงไหนแรงแล้ว อืม มันดักดีเดียมหลาย มันเสียวหูรูเออหูรูและไอ้แบบนั้น <laughs> อืม
คุณคุณเนยพูดอะไรฉันไม่เข้าใจนะ
ต้องการอีกเป็น แควนใช่ไหม
อืม ไม่รู้
อ๋อคันไม่รู้กระเทยเลย
เขาบอกว่าไม่รู้ไม่ใช่ไม่รู้
เอา หูอย่างนะเขาบอกว่าบ่หูบ่หูนี่ไม่มีลูก หูมันเป็นหูทางทอง เหมียนเหมียนกับหูบักทองนั่นละ มันเหมียนเหมียนกับหูบักทองไอ้เปรตวะ
โอ้กูเป็น ทางทองมาเลยโอ้กูเป็นน้ำเนียก
น้ำนวกมาใจน้ำเนียก อืม เป็นจอบแบบที่เรียกว่าเขาแต่งงานกันใช่ไหม
เอ๊ะเนยพูดถูกแล้วจ้ะเนยพูดถูกแล้ว
อย่าอย่าอย่าต้องดอก
อ้าว ขอโทษ
ยิ่งยิ่งเนี่ยจะต้องรอคุณใจแมว
ทำไมอ่ะ
ดักดีเดียม
อ๋อ เหนื่อยแล้วพูดอะไรไม่รู้ไหนนี่ไหนนี่ไหนนี่
ปากนี่ว่าเก่งนักปากเนี้ยอืมอืม อืมบักเนื่อยเนี่ยปากนี่ว่าวว่าวหนักเขียดนะเขียดอืมปากนี่หน้าว่าวหน้าว่าวหน้าว่าว เอาคว้านหน่อย มันชมกูตั้งมัด ไม่มียังไว้เลย
พี่สินจ้าทำไมพี่สินใจดำอย่างนี้เหรอพี่อย่าหาว่ารีใจ ง่ายอย่างง้นอย่างนี้นะ รีขอบอกจากหัวใจจริงที่ออกมาจากส่วนลึกของหัวใจ รี รัก คิดถึงพี่สินไงล่ะถึงได้ตามมา พี่สินขา พี่สินจะไปแล้วเหรอไม่พารีไปด้วยเหรอจ๊ะ
อย่าเลยรีรีไปไม่ได้หรอกหืม ไอเดินดงเดินป่าเนี่ยมันลำบากนะ อดอยากยากแค้น สัตว์ในป่าในดงบางทีเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่อันตราย จะต้องผูกเปลนอนบนปลายไม้ นะขึ้นเขาลงห้วยลำบากเวทนาอย่าเพิ่งไปเลยน้อง เอาอย่างนี้เถอะ ในเมื่อน้องรีรักพี่ และเปิดอกให้พี่รู้แล้ว พี่จะบอกรีตรงไปตรงมาว่า แท้ที่จริงถ้าแท้ของหัวใจส่วนลึกของพี่ พี่ก็รักรีอย่างนั้น
อ๋อ จริงเหรอคะคุณพี่
ว้ายถูกใจคอยหลายเด้อ
มานี่สิ
ไปไหนล่ะ
มานี่มา
ไปไหนเล่า
มานี่ เอา รูปถ่ายไปดูต่างหน้า
ดีให้รูปถ่ายพี่ไปเหรอ
ค่ะ
ดีอะไรของพี่เป็นที่ระลึกบ้าง
อืม รีไม่รู้จะอะไรของพี่หรอก รีไม่ ไม่ <laughs> ต้องการอะไรของพี่นอกจากความรักที่บริสุทธิ์เท่านั้น
ดีจ้ะ
ค่ะ
ดีจ้ะ
ค่ะ
ที่รักดีเหลือเกินจ้ะ
อุ้ย
เพื่อไอ้หน่อยนี่ ฝั่งล่างผู้โชน
เอาใต้หานั่น
เอาเราเรา ก็มาหน่อยนี่แหละหน้าที่ตุเตียกู
โอ้กูก็ใจเก่งดูมีไปใจแล้วแล้วลูกสวนเนาะ
เก่ง เฮ้ย
ไปวันนี้เพื่อนรักๆเวลาจักรู้สึกว่าว่างออกมากู ทำได้ผันนั้นเลยเพื่อนน่ารัก
<laughs> นี่ก่อนใจไปได้ความ คุยว่าเพลงบอกชมมึงต้องซ้ำคำ เพื่อเตือนความทรงจำเอาไว้ ว่าเราได้โตเพลงบอกกันมั่งแน่เพื่อความสนุก ก่อนอื่นว่าเพลงบอกไหว้เพลงบอกซอยก่อน ขอโทษพอซอยเออ เป็นไรกับมึงทองเล่นส่งพุ่มไกลๆ
มาเบาพอลุง
ทางนาบ้าทางพอลุงเลยนะ
แม่นนะ สวงสวงมาจากคนนอก ใครบักสวง
บักสวงนี่ลูกคูลูกคูเพลงบอก ไม่รู้บอกกี่ตังมัน
พูดถึงเพลงบอกซอยบอกเนื้อห้าบาทเลย
เพลง บอกแพงนี่สามบาท เพลงบอกลิ้นนี่บอกบาทห้าสิบ
พันพื้นเป็นเสนาทิพย์อยู่หรอ
อืมมัน ขาย บ่ได้มากเนอะเพิ่งบอกซอยขายได้มากกว่า
แม้นและปรมาจารย์นี่
อืม
ไหนว่าชมกูต้องทำคำเตือน ว่าป้ามึงว่าดีว่าชมกูให้ดีเลยกูว่าให้ยี่สิบ
ให้ต่อได้
ต่อทบเลยอ๋อเออ
แงมเดินในตายค่ะอยากตั้งทุกวันเคยไม่ทำอะไรเลยหรอก
โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้
เอาเรา ง่ายเขาที่รับเรื่องบอก
รับเรื่องบอกเปรย์เลยมันไม่โปกแค้นมัน
อืมก็รับไปตามนิสัยคอยเด้อ
รับไม่เป็นไรอย่ารับ
นี่ฮะฮับบ่ฮับก็บอกงอคอยให้ฮู้ฮับบ่ฮับนี่บอกคอยให้ฮู้เรื่องตัวกูมึงไม่ต้องมาแหลงเรื่องที่ไม่ต้องกูกูเรื่องของกูนี่คนอื่นก็ต้องพูดพูดมาพูดไม่ต้องพูดต้องแหลง
อ๋อแล้ว
แท่งที่แท่งนี่คอยนี่ชิเปิด
ไอ้ไร
เฮโล
อ๋อ มันน่าที่ไปเนียนปึ๊ดปึ๊ด ตำข้าวและเขาลือนะว่าคุณชื่อเทง ว่าเป็นนักเลงและพอได้ เทงเป็นนักเลงนะพอได้
แม่ได้ตอดกับลูกเครือนะ ไอ้โอ้ มันช่วยเปล่ารักช่องน้อยมันบัดถึงนะคุณแล
เออเป็นเหนื่อยนุ่ยแดกกูแล้ว
เสียงอะไรวะ
แล้วก็เป็นนักเลงนี่พอได้ เราจำชื่อไว้นี่ไม่ลืมลงเต็งจากแต่สองเออกล้าเลยน้อง
เต็งจากแต่สองกล้า
เราจำชื่อไว้นี่ไม่ลืมลง
เต็งจากแต่สองกล้า
ไปตั้งทิ้นตันที่ไปตั้งบ้านผัก
โอ้ยโอ้ยทิ้นตันบ้านผัก
เทงมาตั้งลักอยู่ทิ้งพระแม่นะเออเงยตั้งลักอยู่ทิ้งพระ ไม่เคยไปมายุดผัก กับเทงน้องรู้จักดี
เทงน้องรู้จักดี
พี่เคยไปมาแล้วมายุดผัก
เทงน้องรู้จักดี
ไปตั้งทิ้งตันที่ไปตั้งบ้านช่อง
โอ้ยโอ้ยทิ้งตันบ้านช่อง
แหล่ข้าวกล้องกระพอได้ เครื่องมือเครื่องใช้ในลายยาง เตงช้างถึงโลงสีและดอก
เตงช้างถึงโลงสี เครื่องมือเครื่องใช้ลายยางเตงช้างถึงโลงสี
แทบอำเภอติงเตงมึงใหญ่พอ ออกเติบ เอออำเภอติงเตงมึงใหญ่พอ ผักพวกก็ยอว่าเตงดี แต่ทุกวันนี้นี่ปรากฏ เตงช้างถึงรถเออโยน
รวยยังยัง
แต่เหตุไรแค่มึงไม่ใช่เสื้อ กับลูกเป็นเขาแล้ว ปล่อย ปล่อยไงเนื้อมาแดดเผาปลาตุ้งขึ้นเน่าเอานักละไม่ปลักเสียซักเออหนเลยน้อง
ไม่ปลัก
อย่างคนเดียวปลักปี้
ไม่ปลักเสียซัก
ออใจไม่ปลักสิ่งนั้นสักที ปลาตุ้งพื้นนี้กระเม็นเต็มทนทั้งเน่าทั้งก้นนารูโว
เพื่อนเองรู้โมงแดงแน่นอน
กับรูปหน้าตีบแล้ว เราเห็นว่านี่เป็นคนกันเอง เรากับเพลงนี่เคยรู้จักตามีจะตักแหวกถึงวันตัวมีไม่อาเนินแรงเลยน้อง
ตัวมีไม่อาแรง
ตามีจะตักแหวกถึงวัน
ตัวมีไม่อาแรง
เอ้ยคำแรกที่ดำมันน่ากว้าง ไม่เอ้ยคำแรกชาติมันน่ากว้าง พอมากำลังมันร้อยแรงน้องนะ แล้วพอมาคำรังมันร้อยแรง
ร้อยแรง
แต่แรกมันแรงว่ามีโรงซีถึงเทงก็ดีใจ
แดงก็ดีใจ
แต่แรกมันแรงว่ามีโรงสี
แดงก็ดีใจ
ว่ามีโรงสีและก็ทั้งมีรถ
โอ้ยโอ้ยโรงสีมีรถ
หัวเทงมีหยดนี่พอได้ แต่ว่าลงพ้นสุดท้าย มันว่าเทงไม่ไรเลยน้อง
ว่าเทงไม่ไร
แต่ว่าลงพ้นมาสุดท้าย
ว่าเทงไม่ไร
มีนี่แกลงแรงในเทงได้อาย
ถึ
งบ้านไม่ไหนก็อยู่ไม่ไกล ถึงบ้านไม่ได้ อยู่ไม่ไกลเคยมาเคยไปกูรู้จักนะก็รู้จักกันมาเออนาน
รู้จักกันมาเออนาน
ก็เคยมาเคยไปไม่รู้จักนะ
รู้จักกันมาเออนาน
แต่ก่อนจำได้กูนี่ไม่ชัด ที่นั่นหันวัดกระทอดป้าป้ามีป่าดีกาออกไป มีพีเท่าไรสารและน้องอมรู้ มีพาดีกาเดินออกไป
มีพีเท่าไรสาร
มียังมีใจนะเที่ยวไรได้ ไรแล้วไม่ให้กับสมภารเมื่อไรสร้างได้แล้วพาสอนบ้ามีเจ้าล้อนกินและน้อง
แน่ง
ล้อนกิน
เมื่อไรสร้างได้แล้วพาไปสอนก็บ่ามีเจ้าล้อนกินก็เว้นวันพระก็เว้นวันดับ แต่ว่าสำหรับนะมีไม่ตื้อทำว่ายกมือแล้วตาลับ บอกเพื่อนว่ารับศีลแล้วน้อง
บอกเพื่อนว่ารับศีล
ทำว่ายกมือแล้วก็ตาลับ
บอกเพื่อนว่ารับศีล
พอพระชั้นเสร็จลูกนี่มึงทำเพื่อน
โอ้ยโอ้ยลูกนี่ทำเพื่อน